คณะกรรมการกำกับทิศทางการดำเนินงานโครงการโรงเรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ นิเทศติดตามที่โรงเรียนบ้านหนองสังสี อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร ดรมารุตอุปนิสากร ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามุกดาหาร ร่วมเป็นเกียรติในการต้อนรับคณะนิเทศ โรงเรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ แผนงานการพัฒนาผู้เรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ โดยดรวรกัญญาพิไลแก่ระหัน พร้อมคณะ โรงเรียนบ้านหนองสังสีเป็นโรงเรียนหนึ่งที่เข้าร่วมโครงการจากทั้งหมด แปด โรงเรียน โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส ร่วมกับสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ จัดทำโครงการพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงทางการศึกษา เพื่อให้ปรับเปลี่ยนกระบวนทัศน์ในการทำงาน การบริหาร และการจัดการศึกษาในส่วนที่ตนเองเกี่ยวข้องซึ่งโครงการพัฒนาผู้เรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์นี้ เป็นโครงการที่มุ่งสร้างความรู้ ความเข้าใจ และพัฒนาบทบาทการมีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน สู่การยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เป็นโรงเรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ ปรับโครงสร้างการบริหารของสถานศึกษา สู่การเป็นโรงเรียนจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ และเพื่อพัฒนารูปแบบจัดการตนเองแบบสมบูรณ์ ให้เป็นไปในทิศทางตามวัตถุประสงค์ของโครงการ